สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะที่ Ford รุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สต็อกรถของ Ford คลองหลวงนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ลี่จะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ ตัวนี้เป็น Ford Next Gen Everest นะคะ ตัว1,704,000นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้มาดูกันนะคะว่าตัวสีเทาเนี่ยนะคะ แต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ก็มาดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าตัวเดิมเลยเนาะ ก็จะเป็นไฟหน้าตัว LED นะคะ ตัวนี้ LED ทั้งหมด แล้วก็เป็นตัว C แบบนี้เลย ไฟ daytime นะคะ เวลาเปิดใช้งานนะคะ สตาร์ทรถกลางวันก็จะเห็นไฟ daytime ชัดๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูตัวเด็ดนะคะ ตัวนี้เป็นชุด Victor นะคะ ตัวนี้เป็นการครอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นชุด Victor แบบนี้เลย หน้าตาใหม่นะคะของตัว Next Gen นะคะ 2022 เลย สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะครอบไปตัวนี้มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าใช้งานได้เหมือนเดิม ตัว1.7 ล้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เรามีซุ้มล้อใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ 3 นิ้วแบบเรียบๆเลยนะคะ แบบนี้เข้ากับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กของเราก็จะเป็นขอบ 20 นะคะของ Goodyear นะคะ ลายแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็เครื่องยนต์นะคะเป็นตัว Bi-Turbo นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เขียนตัว Bi-Turbo ด้านข้างนะคะ แบบนี้ กระจกหูช้างนะคะ เราก็จะมีกล้อง 360 องศา และก็ตัว Blind Spot นะคะ เพิ่มในความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ ด้านข้างนะคะของตัวไทเทเนียมพัทตัว1,704,000นะคะ ก็จะมีอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายของตัว Next Gen Everest นะคะ ก็ตั้งแต่ไฟท้ายก็โดดเด่นไม่เหมือนใครแล้ว ตัวนี้เป็น LED แบบเป็นครีบแบบนี้นะคะ ตัวสีแบบคว่ำเนาะ แล้วก็อะคริลิกนะคะ ตัวนี้อยู่ด้านในเลยนะ Everest แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูที่ชุดแต่ง Victor นี่ยังไม่หมดนะคะ ชุดแต่ง Victor ก็จะเป็นแบบครอบลงไปนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์อยู่เหนือเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีท่อแบบ double คู่เลยค่ะ ตัวนี้มีอยู่สองฝั่งเลย แต่ว่าใช้งานได้อยู่ประมาณ ด้านเดียวนะคะ ตัวนี้ ใส่แบบเท่ๆ สวยๆ ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ก็คือว่าลูกค้าอยากใส่เป็นชุดแต่งเพิ่มเติม เราก็จัดสรรให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าเป็นข้อเสนอแบบอย่างอื่น ก็สามารถเข้ามาติดต่อที่ Ford รุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงกันได้นะคะ เบอร์โทรเชอรี่นะคะ 086 นะคะ 383 6454 นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ วันนี้ที่ฝากรีวิวคลิป Next Gen เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ